สวัสดีค่ะ พระพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เขาเผลอยิ้มทุกครั้งเวลาที่คิดถึงคุณ เขาเป็นใคร เขาจะยิ้มทุกครั้งมีความสุขที่คิดถึงคุณ เขาเป็นใคร ระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร รักที่บริสุทธิ์ใบแรกมา รักที่ดีให้คุณ รักเหมือนคนในครอบครัวพ่อแม่ลูก รักที่จริงใจ รักที่บริสุทธิ์สดใส รักที่สวยงาม เหมือนเขาจริงจริงใจกับคุณ คืนเข้าหอ เป็นคู่กัน คู่ที่ดี ปรึกษา เหมือนเหมือนคุณปรึกษาในเรื่องของการใช้ชีวิตร่วมกัน การแต่งงาน การงานการเงิน ดูคุณกับเขาคบกัน รักกันดี เข้าใจกัน พลังงานของไกลห่าง ระยะทาง คุณต้องอยู่ไกลอยู่ห่างกัน หรือความแตกต่าง คุณมีความแตกต่างกัน หรือในความรักนี้ เพราะคุณกับเขา <coughs> แม่หมอขออภัยเสียงหาย รักเข้าใจกัน วางแผนชีวิตร่วมกัน ใช้ชีวิต รักที่จริงใจ แต่ก็ยังมีสิ่งที่ขวางกั้นระหว่างคุณกับเขาอยู่ หรืออยู่ไกลอยู่ห่าง ยังอยู่ใกล้เหมือนอยู่ไกล ยังไม่สมหวังอยากเริ่มต้นใหม่ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ คนที่คุณเคยรู้จักคนเก่า หรือไม่คุณเพิ่งพบ เพิ่งรู้จัก แต่อย่างไร เพราะพลังงานใบนี้เป็นได้ทั้งคนใหม่และคนเก่า ทำร้าย เตรียมพร้อม เขาเผลอยิ้มทุกครั้งเวลาที่คิดถึงคุณ ยิ้ม แล้วเขาเตรียมพร้อมอะที่จะสร้างครอบครัวรักที่จริงใจ อันนี้ก็เตรียมพร้อมเนี่ยก็วางแผนชีวิตร่วมกันกับคุณแล้ว อยู่ใกล้แล้วมีความสุขความอบอุ่นอิ่มอุ่นใจ เป็นคู่ คุณกับเขาเป็นคู่กัน คู่ที่ดี มีอะไรที่คล้ายๆกันชอบทำบุญ เป็นคู่ที่ส่งเสริมสนับสนุนชีวิตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ถึงมีความแตกต่าง ในความแตกต่างก็มีอะไรที่คล้ายๆกัน ในความแตกต่างนี้หรืออาจจะอยู่ไกลอยู่ห่าง มีสิ่งขวางกั้นกั้นขวางระหว่างคุณกับเขา แต่ก็เป็นรักที่จริงใจ ไม่บังเอิญ ที่คุณกับเขาได้มาพบมาเจอกัน เป็นเหมือนพรหมลิขิต เป็นเหมือนบังเอิญ แต่ก็ไม่บังเอิญ เป็นได้ทั้งคนใหม่และคนเก่า อยากเริ่ม ถ้าเป็นคน คน เขาอยากเริ่มต้นใหม่ แล้วเขาเตรียมพร้อมวางแผนชีวิต แต่มีสิ่งขวางกั้นระหว่างคุณกับเขาอยู่ หรือไม่ก็เป็นคนใหม่ เพิ่งคบ เพิ่งรู้จัก แต่ก็ยังมีสิ่งขวางกั้น กั้นขวาง เพราะพลังงานอะ ความแตกต่าง แต่งงาน เขาจะแต่งงานกับคุณ เปิดเผยให้ทุกคนรู้ เขาเตรียมพร้อมแล้ว วางแผนชีวิตจะแต่งงาน มีคุณเป็นคู่ สร้างครอบครัวร่วมกัน เขาว่าคุณคือคู่ของเขา ถึงแม้ตอนนี้ อันนี้คู่กับพลังงานของความ ยังมีอุปสรรคปัญหายังไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการ ยังมีสิ่งขวางกั้นระหว่างคุณกับเขาอะ แต่เขาจะแต่งงานกับคุณ เขาเผยยิ้มทุกครั้ง เวลาที่คิดถึงคุณ ยังเศร้า กระซิบสวาท อยากพูดอยากคุย อยากอยู่เคียงข้างคุณ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นอะไรขึ้นเขาจะเอาชนะอุปสรรค แต่ในความรักนี้ดูเหมือนจะรักเข้าใจกัน แต่ก็ยังมีสิ่งขวางกั้น ยังมีปัญหาต้องแก้ไข อยู่ไกล อยู่ห่าง แต่ก็มีความสุขความอบอุ่น ไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคปัญหาอะไรก็ปรึกษาแก้ไข มีทางออกได้ เพราะคุณร่วมอะ ร่วมมือเข้าใจกัน เผยยิ้มทุกครั้งเวลาที่คิดถึงคุณ เขาคิดถึงคุณ ว่าคุณคือคู่ของเขา เขากับคุณจะแต่งงานกัน เตรียมพร้อมวางแผนชีวิต สร้างชีวิตร่วมกัน แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกัน เป็นคนที่คุณกับเขาจะเริ่มต้นใหม่ เป็นคนเก่า คนที่ไม่เข้าใจกัน ก็จะปรับความเข้าใจกัน เริ่มต้นใหม่ แล้วเรามาดูว่า ระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร สถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขา ที่ผ่านมาปัจจุบันและอนาคตจะเป็นอย่างไร คิดอย่างไรจะทำอย่างไรกับความรักนี้ ระหว่างคุณกับเขา ต่างประเทศ ใบแรกมาอยู่ไกลอยู่ห่าง คุณอยู่ไกลเขาหรือเขาอยู่ไกลคุณอะเนี่ยอยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างที่ เร่งด่วน ดูชีวิตอยู่กับงาน การใช้ชีวิตหมกมุ่นกับการงานการใช้ชีวิต ไม่คุณก็เขาอยู่ไกลอยู่ห่างกัน ทำงานหรือเรียนหรือมุ่งมุ่งมั่นอะในชีวิต ใช้ชีวิตที่ ต้องต่อสู้ วิญญาณ ความรักที่ยังจับต้องไม่ได้ ความรักที่อยู่ไกลอยู่ห่าง แล้วอย่างไร มหาเศรษฐี แต่เขารักคุณนะ เขารักคุณ ว่าคุณเหมือนคิดถึงคุณแล้วมีความสุข จะสร้างชีวิตไปกับคุณ อยู่ใกล้คุณ เหมือน แล้วเขาเผลอยิ้มทุกครั้ง เวลาที่คิดถึงคุณ มีความสุขอะ เหมือนมีโชค มีลาภ มีทรัพย์สินเงินทองค่ะ ที่ดีอะ เวลาที่คิดถึงคุณแล้วมีความสุข ความสมหวัง มีพลังชีวิตที่จะต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาด้วยความเร่งด่วน ไม่ว่าจะเกิดความวุ่นวายในชีวิตอยู่ในตอนนี้ แล้วก็อยู่ไกลอยู่ห่างกัน แล้วความรักที่จับต้องไม่ได้ ระหว่างคุณกับเขา ความไกล ความห่าง ความแตกต่าง ความต้องมีความเหมือนขวางกั้นอยู่ แต่เขาคิดถึงคุณแล้วมีความสุข เหมือนมีโชค มีลาภ ได้ทรัพย์สินเงินทองถูกรางวัล เขามีความสุขอะ คิดถึงคุณ รู้สึกถึงคุณ แล้วเป็นอย่างไร บอกความในใจ เหมือนเขาอยากบอกรักคุณ บอกความในใจให้คุณรู้ แล้วเขากำลังคิด แต่เขาอยากบอกคุณ หรือเขาบอกคุณแล้ว หรือบอกยัง ผิดหวัง ทำไมอ่ะ อีกใบ ดูยังไม่สมหวังในความรักนี้ สวมหน้ากาก เขาเผลอยิ้มทุกครั้งเวลาที่คิดถึงคุณ ในสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขาเหมือนจะดี เหมือนจะสมหวัง แต่ก็ยังมีอุปสรรคปัญหาต้องแก้ไข เขาอยากบอกคุณ เขารักคุณ แต่ไม่ได้บอกคุณนะ เพราะยังจับต้องไม่ได้ นะ เขาอยากบอกรักคุณ บอกให้คุณรู้ บอกให้คุณเข้าใจว่าเขาคิดอย่างไรกับคุณ จะทำยัง เหมือนยัง ยัง ยังบอกไม่ได้ ยังไม่ได้บอก ยังพัฒนา ยังต้องมีปัญหาต้องแก้ไขระหว่างคุณกับเขา ใบสรุปก็ยังสวมหน้ากาก ไม่ได้บอก ไม่ได้พูด ให้เข้าใจ และเขาเผลอยิ้มทุกครั้งเวลาที่คิดถึงคุณ แต่เขาเหมือนน่ะ อยากบอกให้คุณรู้ว่าคุณคือคนที่เขารัก ที่เขาจะแต่งงานด้วย ที่เขาจะใช้ชีวิตไปด้วยกัน แต่ยังไม่ได้บอก แล้วเขาจะบอกไหม แล้วเป็นอย่างไรอีกใบ พังทลาย ยังมีอุปสรรคที่ต้องแก้ไขที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าระหว่างคุณกับเขา ใต้สำรับว่าอย่างไร เสริมสวย ต้องแก้ไข เสริม ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในความรักนี้ให้ดีขึ้น พลังงานระหว่างคุณกับเขา ความรักที่เหมือนตัวเขาเองอ่ะ คุณกับเขาอยู่ไกลอยู่ห่างกัน หรือไม่คุณก็เขาต้องหมกมุ่นอยู่แต่กับชีวิตการงานการใช้ชีวิตที่เร่งด่วนที่วุ่นวาย แล้วก็ยังไม่เข้าใจกันในความรัก แต่ก็รักเมื่อเขาคิดถึงคุณ เพราะเนี่ยเหมือนมีความสุข แล้วเขาก็อยากบอกให้คุณรู้ให้คุณเข้าใจว่าเขาคิดอย่างไร เขามีความสุข และเขายิ้มทุกครั้งเมื่อคิดถึงคุณ แต่ก็ยังไม่ได้พูดได้บอก แล้วเขาจะบอกคุณ ต้องมี มีอุปสรรคต้องแก้ไข เพราะเขาดูเนี่ยผิดหวัง ดูเศร้า ดูยังทำอะไรไม่ได้ในความรักนี้ต้องไกลต้องห่าง หรือเขาอาจจะไม่ได้เศร้ามาก แต่ก็เป็นเหมือน เพราะเขามีความสุขเมื่อคิดถึงคุณ แต่ยังไม่สมหวังในความรักนี้ ได้ดังที่คิดที่ต้องการยังมีปัญหาต้องแก้ไขยังต้องรอคอย แล้วเรามาดูว่าความรักเขาเป็นอย่างไร ดูเขารู้สึก แต่เขายิ้มทุกครั้งเมื่อคิดถึงคุณ หรือไม่ก็เป็นความตัวคุณเองที่ยังมีปัญหาต้องแก้ไขไม่คุณก็เขาอะ ระหว่างคุณกับเขา แล้วเขาคิดอย่างไรจะทำอย่างไรกับความรักนี้ คิดถึงพระแม่นางกวัก คุณคือคู่ของเขา คนที่เขาจะแต่งงานด้วยอะ ตัดสินใจด้วยความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด เลยเลือกใครสักคนมาเป็นคู่ พระโคนนทิตอนนี้ยังมีภาระที่แบกรับ หน้าที่การงานการใช้ชีวิต ได้แต่คิดถึงรักอยู่ในใจ รักที่มั่นคง แอบส่องแอบมองคุณ หรือเป็นคนที่คุณแอบส่องแอบมองเขา ตัวเขาเอง พระพิฆเนศ ความสุขความสำเร็จสมหวัง แล้วมีปัญหาต้องแก้ไขต้องพูดต้องคุยกัน รักที่ยังไม่แน่ใจยังลังเล ไม่คุณก็เขาหรือทั้งเขา แต่เขาคิดถึงคุณแล้วเขาก็มีความสุข แต่ต้องพูดคุยกัน แก้ไขปัญหา ในอนาคต พระขันธกุมาร เขาเผยยิ้มทุกครั้งเวลาที่คิดถึงคุณ เขารักคุณ และเขาจะเอาชนะใจคุณ และตัวเขาเองเหมือนเผชิญอุปสรรคมากมายหลายด้านได้อะ หรือรักมุ่งมั่นตั้งใจว่ารักคุณแล้วจะเอาชนะใจคุณให้ได้ พระแม่ธรณีหนักแน่นเด็ดเดี่ยวไม่ยอมแพ้แก้ไขอุปสรรคปัญหาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขารักคุณเฉลิมฉลองเอาชนะอุปสรรคที่สุดก็สมหวัง เฉลิมฉลองการประสบผลสำเร็จความสมหวังสุขกายสบายใจในเรื่องที่ทำอยู่ที่เป็นอยู่ พระราหู แต่ใบสรุปก็ยังมีความวิตกกังวลต้องไกลต้องห่างรักที่ยังคาดเดาไม่ได้ รักแต่ยังไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ใต้สำรับขุนแผนกับนางพิมพาลัย เพิ่มอีกใบ แล้วเขาเผยยิ้มทุกครั้งเวลาที่คิดถึงคุณ ดูความรักนี้เหมือนจะรักแต่ยังก็ไม่ราบรื่นอ่ะ ไม่ราบรื่นมีอุปสรรคขัดขวางต้องแก้ไขปัญหาอีกในอนาคต ระหว่างคุณกับเขาต้องพูดคุยกันแก้ไขปัญหา ยังมีปัญหาต้องแก้ไขยังมองไม่เห็นแสงสว่างหรือว่ามองไม่เห็นว่าจะเป็นจริงได้ โมลา วุ่นวายความขัดแย้งต้องใช้สติยับยั้งยั้งคิดพินิจพิจารณาให้รอบคอบเพื่อสร้างบ้านสร้างครอบครัววิษณุกรรม ใช้เวลาหรือรักที่จริงใจมั่นคง ยังมีปัญหาแก้ไขเป็นรักที่ดีแต่ก็ยังไม่สมหวังราบรื่นเท่าไหร่ และเขาเผยใจทุกครั้งที่คิดถึงคุณเผยเผยยิ้ม เผยยิ้มทุกครั้งเวลาที่คิดถึงคุณ แล้วเรามาดูว่าเขาเผยยิ้มทุกครั้งเวลาที่คิดถึงคุณเขาจะทำอย่างไรกับความรักนี้สถานการณ์นี้คิดอย่างไรจะทำอย่างไร รู้สึกอย่างไรอีก ดูเขารักอ่ะเนี่ยตอนนี้ได้แต่แอบส่องแอบมองยังมีภาระหน้าที่ต้องทำต้องรับผิดชอบ แต่เขาไม่ยอมแพ้นะหนักแน่นอดทนเพื่อสะสางแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้น ถึงแม้จะมองไม่เห็น แสงสว่าง คิดอย่างไรตัวเขาถนอมรักเขาอยากดูแลหัวใจคุณทนุถนอม แย่งชิง เขาไม่ยอมแพ้เขาจะเอาชนะใจคุณแล้วทำให้คุณรักเขาให้ได้ ฟ้าหลังฝนเขาหวังว่าชีวิตความรักนี้จะสดใสสวยงามเมื่อผ่านอุปสรรค เหมือนจะมีอุปสรรคระหว่างตัวเขาเองหรือไม่ระหว่างคุณกับเขา หลุดลอยกลัวคุณหลุดลอยไปเขาจะเสียใจมากถ้าไม่สามารถรักษาคุณไว้ได้ สวมหน้ากาก อันนี้ก็ยังมีการสวมหน้ากาก ยังไม่เข้าใจกัน พลังงานความรักระหว่างคุณกับเขาก็ยังมีหน้ากาก รักที่ต้องแก้ไขมีปัญหาแก้ไขที่จะเกิดขึ้นในอนาคตณตอนนี้ แล้วเขา เผยยิ้มทุกครั้งเวลาที่คิดถึงคุณแต่ต้องไกลต้องห่างรักที่ยังไม่สมหวังรักยังมีปัญหาแก้ไขเขาหลงไหลหลงเสน่ห์คุณ คุณอยู่ในหัวใจเขาอยู่ในสายตาเขา แล้วถ้าบอกคุณได้เขาจะบอกคุณว่าอย่างไร เขาเผลอยิ้มทุกครั้งเวลาที่คิดถึงคุณ อยากบอกคุณว่า เขารักคุณนะ แต่มีอุปสรรคระหว่างคุณกับเขาหรือตัวเขาเองอะ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยต้องมีต้องแก้ไข ต้องพูดคุยกัน ถึงจะสมหวัง ถ้าเธอเขาจะบอกว่าเขารักคุณ รักอย่างไม่มีเงื่อนไข หลงไหลหลงเสน่ห์คุณจะยอมคุณทุกอย่าง แต่เขาก็ยังมีเรื่องให้ น้ำผึ้งและยาพิษ ทั้งทุกข์และสุขในเวลาเดียวกันในความรักนี้ โซ่ทองคล้องใจ เขาว่าคุณคือคู่ของเขา เขาจะแต่งงานกับคุณ อยากให้สนใจ อยากให้คุณสนใจเขาด้วย มองเขาด้วย เขาอยากเป็นคนสำคัญของคุณ อยากให้คุณรักเขา ขอโทษถ้าเขาทำอะไรผิดไป ขอโทษโปรดคืนดี เขาจะแก้ไขอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้น โสดสโมสร เขาว่าคุณมีคนมาเลือกมาให้รักมากมาย คุณจะไม่รักเขา แล้วเรามาดูอีกว่า เขา จะทำอย่างไร คิดอย่างไร กับคุณ แล้วเขาเผลอยิ้มทุกครั้งเวลาที่ คิดถึงคุณ เขามีความสุขนะ แต่ความรักนี้มีอุปสรรค ถ้าไม่ใช่ระหว่างคุยกับเขาก็เรื่องของเขาเอง แล้วก็คุณอยู่ไกลอยู่ห่างจากเขาอะ แล้วเขาคิด แล้วเขาจะทำอย่างไร หรือมีอะไรอยากบอกคุณ เขาไม่รู้ว่าเราจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า ความคิดความรู้สึกนิสัย ระหว่างคุณกับเขา ไม่พอใจ เขาไม่พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เขาไม่มีความสุขเลย ในตอนนี้เวลานี้ที่เกิดขึ้นอะ แต่เขาเผลอยิ้มทุกครั้งเวลาที่คิดถึงคุณ ยังมีปัญหาที่แก้ไขวิ่ง เขาไม่อยากวิ่ง อีกต่อไป ไม่อยากวิ่งหนี อยากหยุด อยากแก้ไขปัญหา แล้วก็ไม่อยากวิ่งหนีปัญหา เขาว่าคุณกับเขา เหมือนเขาไม่เคยรู้สึกถึงความรุนแรงขนาดนี้มาก่อน มีเคมีต่อกัน เขารักคิดถึงหลงไหลคุณมาก เคมีที่รุนแรง ตอบแทนซึ่งกันและกัน เขาต้องการที่จะให้คุณรักเขา เขารักคุณ รักที่แตกต่างก็อยู่ด้วยกันได้ เท่าเทียมกัน เป็นคู่กัน คู่ที่ดีอะ คุณรักเขา เขารักคุณตอบแทนความ เป็นคู่ที่ดีต่อกัน ละเลย ใต้สำรับบอกว่าเขาไม่สามารถทำในสิ่งที่ต้องการได้ในตอนนี้เวลานี้ เขาแต่เขาเผยใจยิ้มทุกครั้งเวลาที่คิดถึงคุณ ดูเขาจะรักคุณมาก มีความสุขที่คิดถึง แล้วความรักของคุณจะบอกคุณว่าอย่างไร หัวใจ หนึ่งใบ มีคนที่เขาเผยยิ้มทุกครั้งเวลาที่คิดถึงคุณ บางครั้งวิธีที่ดีที่สุดคือปล่อยวางและปล่อยให้จักรวาลดำเนินตามเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ ให้ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์รักแท้เวลาแก้ไขปัญหา วิธีที่ดีที่สุดคือปล่อยวางและปล่อยให้เวลาให้ให้จักรวาลให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ดำเนินไปตามวันเวลาที่จะเกิดขึ้น เหมือนให้เป็นไปตามสถานการณ์ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เหมือนหัวใจคุณจะบอก วิธีที่ดีที่สุดคือปล่อยวาง เหมือนคุณจะมีอุปสรรคปัญหา เหมือนจะบอกให้คุณปล่อยวาง ให้ดำเนินไปตามวันเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ เวลาที่ดี กามเทพบอกว่า ระยะทางการพลัดพรากที่คุณกำลังประสบอยู่นั้นจำเป็น เหมือนเหมือนจะมีการช่วยเหลือในความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นจะเติบโตขึ้น เหมือนต้องความไกลความห่างอะทำให้คุณเข้าใจให้รักและเขารู้ว่าเขารักคุณคุณรักเขา ความพลัดพรากความไกลความห่าง เพราะต้องเกิดขึ้นอะแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์นี้เติบโตขึ้น นางฟ้าบอกว่าอย่างไรไพ่นางฟ้า มีคนที่เขาเผยยิ้มทุกครั้งเวลาที่คิดถึงคุณ ดูเขารักคุณคิดถึงคุณมีความสุขที่คิดถึงคุณ นางฟ้าจะบอกว่าอย่างไร หนึ่งใบ จะบอกหรือควรจะทำอย่างไร มีอะไรจะบอก อย่าหยุด อย่าหยุดที่จะรัก อันนี้บอกว่าอย่าหยุด ใช่ ใต้สำรับบอกใช่ อีกสองใบ อย่าหยุด อย่าหยุดพัฒนา อันนี้ใบเดิม ใช่ อีกหนึ่งใบ ความอุดมสมบูรณ์ แล้วคุณจะพบกับความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จสมหวัง ในความรักนี้ เหมือนนางฟ้าบอกว่าอย่าหยุดน่ะ ยังมีอุปสรรคปัญหาต้องแก้ไขหรือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและพัฒนาความรัก เพราะหัวใจคุณ ความรักคุณก็บอกว่า วิธีที่ดีที่สุดคือปล่อยวาง แล้วนี่บอกว่าความพลัดพรากความไกลความห่างอ่ะ ดีอ่ะ จะทำให้ความรักนี้เติบโตขึ้น เข้าใจกันมากขึ้น และอย่าหยุดที่จะรักจะพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เพื่อความอุดมสมบูรณ์ ความสุขความสำเร็จสมหวัง